สวัสดีค่ะ
ชื่อเด็กหญิงอริยรัตน์ สุภสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปิยรัตน์ยศสีมาชื่อเล่นชื่อใบหม่อนค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณภัสประเสริฐบุญสมชื่อเล่นชื่อน้ำฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนงลักษณ์สุขแสวงชื่อเล่นชื่อนาเดียค่ะ
นี่อะไรอ่ะ
หนอน
แล้วมันกระโตใหญ่ขนาดไหนล่ะ
ไม่รู้สิ
อะไรอ่ะมีวงกลมด้วย
ใช่
เราก็ไม่รู้เหมือนกันงั้นเราไปหาข้อมูลกันไหม
ไปสิ
ไปอุ้ยเจอแล้วนี่ไงนี่ไงมาดูสิ
ไหนไหนไหน
ผีเสื้อ มีลักษณะกลมใสๆ
ติด
อยู่
ใต้ใบไม้
อุ้ยแล้วไข่ที่เราเห็นน่าจะเป็นไข่ผีเสื้อใช่ไหมล่ะ ไม่รู้สิ
แล้วถ้ามันจะโตเป็นผีเสื้อเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่วันไหม
ไปสิ
ไปสิ ก็อะไรนะตอนแรกมันก็จะเป็นไข่หนอนตัวเล็กๆ แล้วมันก็จะเป็นหนอนกระดึบกระดึบ แล้วพอเป็นหนอนกระดึบกระดึบเสร็จก็จะเป็นดักแด้ ดักแด้เสร็จก็เป็นผีเสื้อตัวโต คลิปนี้จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย